Follow me if you want to win.
เอาละครับเรามาอยู่กันกับ <coughs> การรีวิว สกิน Void Walker นะครับ ฮะหลังจากที่ผมได้ซื้อ bundle 2 อันนี้ไปนะครับผมใครยังไม่ดู Young Blood ก็ไปดูกันได้นะฮะว่าน่าซื้อน่า ครอบครองหรือเปล่านะครับผมสำหรับตอนนี้ก็จะเป็น Void Walker นะครับ Event ไม่ใช่ Event สิ Skin นะฮะ Skin นี้เลยนะครับผม Skin Lore ของ Wraith นะครับผมของ Wraith นะฮะ นี่เลยนะครับผมแล้วเราก็จะได้เห็น lore ของตัวละครด้วยนะครับเวลาที่เรา มี skin นี้นะเขาบอกว่า ได้ใช้เวลาหลายปีในการ เป็นหนูทดลองของ Ares Division นะครับเป็นหนูทดลอง Test Subject นะครับผมแล้วก็ได้ โดนสารทดลองที่อันตรายมากมายนะครับผม หมายถึงว่าโดนได้ส่งผลถึงอยู่ใกล้ๆมันนะครับผมเธอก็ได้สูญเสียความหวังทั้งหมดในการที่จะหนีออกไปจากที่นั่นได้จนตอนหลังตอนสุดท้ายเธอได้ เจอเพื่อนที่ไม่น่าจะ ที่คาดไม่ถึงก็คือตัวเองจาก อีกมิติหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเรธนี่เขาก็พยายามหนีใช่ไหมแล้วก็ เอาเทคโนโลยีไอ้เข้าเปิดวาร์ปไปอีกมิติหนึ่งแล้วดันเจอตัวเองอีกหลายๆตัวนะครับผมเป็น lore กันนะฮะเขาถึงได้ยินเสียงเวลามีคนเตือนเวลาโดนเล็งยิงนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับแบนเนอร์ผมชอบมากเห็นไหมโอ้โหอย่าง cool นะครับ skin นี้กับแบนเนอร์นี้ใครมีนี่ใช้เลยนะฮะใช้ด่วนดูกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Wraith นะครับ Wraith Interdimensional Skirmisher นะครับผมเป็น Wraith Void Walker นะครับไปดูกันเลย นี่นะฮะถุงมือก็จะเป็นถุงมือสีขาวนะครับขาวเทาเป็นชุด พวกเหมือนกับทหารอวกาศเลยนะคล้ายๆกับบังกะลอนะครับโอ้ยติดเสาอีกแล้ว ก่อนอื่นนะฮะเราไปดูทั้งตัวกันก่อนนะครับผม นี่เป็นไง อวกาศมากๆผมชอบมากๆธีมอวกาศนะครับผม นี่เห็นไหมสีทองตัดกับสีขาวแล้วก็มีหมวกแบบสะท้อนนะครับเป็นหมวกเมทัลลิกเงานะครับผมสีม่วงนะ แล้วก็ เราไปดู เรื่องการถุงมือการต่อยกันก่อนนะฮะนี่เป็นไง ปั๊บ เป็นไงชุดอวกาศจริงๆนะฮะเหมือนเป็นชุดแบบเข้าต่างมิตินะครับผม นี่นะฮะไอ้ส่วนนี้ผมชอบใน skin เนี้ย เห็นไหมโอ้โหมือลอยช่างมันนะฮะ ตรงนี้มันก็จะเป็นสีเงินเงินแบบสีเงินเงานะครับผมอาจจะไม่เงามากแบบ glossy นะด้านๆนิดนึงแหละแต่เป็น silver นะครับ metallic เหมือนกัน ผมชอบมากๆเลยสวยงามนะครับผมแล้วก็มีสีทองข้างหลังของเราด้วยนะ เห็นไหมฮะสวยใครเคยดู Alita Battle Angel ไหมฮะสไตล์เดียวกันนะครับผม แล้วก็ นี่เรามาดูมือกันบ้างนะครับเห็นไหมแล้วก็มันเรืองแสงด้วยนะไอ้ตรงทางซ้ายอ่ะเห็นไหมตรงข้อมือ นะครับผม แบบนี้เลย yeah มาดูปืนกันบ้างนะครับผมตอนนี้ถือปืนเราก็จะเห็นมือเป็นแบบ เห็นไหมรอยตะเข็บผ้าแบบใหญ่ๆเลยแสดงว่าผ้าใช้หนามากนะฮะต้องใช้ตะเข็บเยอะนะครับผม เพราะว่าต้องป้องกันผู้ใช้ข้างในนะครับ นี่เลยนะฮะเห็นไหมเป็นสีขาวนะครับเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นหนังแท้นะหนังแท้แบบหนาๆนะครับผมคลุมด้วย อีกชั้นหนึ่งข้างนอกนะไม่รู้เป็นอะไรนะเหมือนซิลิโคนนะครับสักอย่าง นี่เลยนะฮะ Wingman ก่อนละกันอ่ะ เห็นไหมมันจะเห็นไม่เหมือนกันนะแต่ละปืนนะแล้วก็ผิวเหมือนกับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับลายๆดำๆเห็นไหม เพื่อเป็นแบบ ทนทานนะ ใน The Void เขาถึงชื่อ Skin Void Walker นะครับผมเป็นผู้เดินทางใน The Void นะครับ นี่เลยนะฮะ แทนถือ R99 นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ สวยงามมากๆนะครับใครชอบสีแบบ clean clean ขาวๆนะครับสีขาวสีเทา clean clean ไม่มีลายมากแล้วก็ตัดกับสีเงินสีทองแบบว่า เรืองแสงนะครับแบบเงาเงาวิงวิงนะฮะแบบเขาเรียกว่าเป็น skin clean อันหนึ่งอะนะฮะไอ skin เนี้ยเพราะว่ามันแบบมันไม่หวือหวามากแต่ว่าดูแล้วสวยอะคลาสสิกนะครับผม ไม่ใช่สีขาวทั้งมือเหมือนกับบังกะลอของผมอะ ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมฮะดูจากใน loading screen ตอนนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมมันเป็นสี นี่เป็นสีเงินแล้วก็ตัดกับม่วงนะฮะแล้วเขาก็เปิดหน้ากากด้วยนะ เห็นไหมถ้าใครได้ดูตอนแรกนะครับต้นคลิปนะฮะ เป็นงี้เลย สวยงามจริงๆนะครับเราไปดู skill กันบ้างนะครับตอนที่ใช้ skill นะจะเป็นงี้
Void jumping.
ปั๊บนี่เลยย่า แล้วก็ Ultimate นะ โอ้ yeah เห็นไหมอย่างเท่นะฮะอย่างเท่
Punching a tunnel.
มือจะดูเล็กกว่า skin อื่นนะไม่รู้สิแต่ผมว่าเท่สุด cool อยู่นะเนี่ย เห็นคำว่า caution ด้วยนะ authorization and personnel only นะครับเหมือนกับให้พนักงานใช้เท่านั้นนะไอ้เครื่องนี้แต่ Wraith เขาน่าจะไปขโมยมานะครับผม นี่เลย yes
Portal's ready.
นี่เลยนะครับผมสำหรับ Wraith Void Walker นะครับผม เราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะฮะว่าจะมันดูเดือดแค่ไหนนะครับผมกับ skin นี้ไปดูกันเลย มาแล้ว yes โอ้โห เป็นไงอย่างเท่ สี Hemlock มา พร้อมพร้อม
Heads up, team. This is it.
Mastiff กันเลย ไป
Can't catch what you can't see. Just so they know who they're facing.
นี่รู้สึกอันนี้ผมจะได้มาเนี่ย Hollow Spray Cappuccino ไปลุยลุย โห Mastiff กับโมซัมบิก สุดยอด combo Crypto Bloodhound
Void running.
อยู่นี่อยู่นี่
Contact.
โดดไหมโดดไหม ไม่โดดเหรอ โดน
Reload.
พวกมาแล้วพวกมาแล้ว โอ้ยโอ้ย
Recharging my shields. Healing up. Eyes are open though. Need to recharge my shields.
สุดท้ายอยู่ไหนสุดท้าย
Another. Just giving my shields a recharge.
สุดท้ายหายผมหาเอง อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อ Mastiff มันจริง Flawless ไงแท็กติกผม แท็กติก warp พุ่งเลยนะครับ warp บุก warp บุกนะครับผม อุ้ยผมสอนในคลิปสอนเล่น Wraith นะครับสนใจก็ไปดูกันได้นะ ย่า โอ้ดูสกินกันต่อดีกว่าสวยงามสวยงาม ผมรอมานานแล้วว่าเมื่อไหร่จะกลับมาขายนะปีหนึ่งขายทีหนึ่งนะอันเนี้ย ผมว่าเกินปีหนึ่งเลยแหละเนี่ย ปีกว่าๆเลย โอเคมา
They're aiming right at you. They spotted me.
หรือไม่ผ่านหรอ
Recharging my shields. I'm gonna make a move. Attacking here.
เอาไงบุกแล้วนะ
Phasing.
ไหนละ โอ้ย กดผิดนะครับผมไปต่อยมันทำไมเนี่ย Lifeline ช่วยผมก่อนอย่าเพิ่งตายเพิ่งตายโดดมาก่อนโดดมาก่อน โอ้โห ผิดพลาดเทคนิค โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เป็นไงเป็นไง โอ้โหได้อยู่ ไม่ได้แล้ว อยู่นี่อยู่นี่ โอเคผมพลาดเองเมื่อกี้ไม่เสียดายกดผิดจะไม่ต่อยซะงั้น เอาใหม่เอาใหม่ไปต้องเพิ่มเกมแล้วเป็น Peacekeeper เพิ่มความโหดเพิ่มความมัน แผนใหม่ของผมแล้วกันนะผมจะโยนระเบิดไปก่อกวนก่อน ให้เขาแบบหนีๆกันเลยเดี๋ยวผมวับแบบผมพุ่งต่อเอง โอเค น่าจะ work นะนี่สกิน Peacekeeper ผมชอบที่สุดในเกมแล้วสกินฟรีนี่อย่างคลาสสิกอย่าง clean
Leaving my mark on this world.
โอเค ต้องไม่กดผิดนะ ไอ้ controller นี่กดผิดเป็นปุ่มต่อยง่ายมากเลย ใส่ต้องเอาออก ไป
You're in their sights. Frag out. Frag out.
ลุยลุยลุย
Pretty sure someone's got a shot on me. Phasing.
อยู่นี่อยู่นี่ โดดไหมไม่โดดแล้ว
Reloading. Need to reach.
เจอแล้วเจอแล้ว ผมมาช่วยแล้วพี่
Enemy down.
อยู่นี่อยู่นี่ ผมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เอาล้มเหรอ โอเค สุดท้ายละ เอาโดนผมโดนโดรน แย่แล้วมันเห็นผมละ ไหนเอ่ยผมว่าอยู่ตรงนี้แหละ
They spotted me. I'm taking shots.
อยู่นี่อยู่นี่
Hostile. Reloading.
อยู่นี่อยู่นี่
Hostile right here.
ไม่โดนวะ
Recharging my shields.
ไปปล่อยไปก่อนนะฮะ โอเค Peacekeeper ระยะไกลมันยิงยากนะครับผม แต่ไกลนี่ไว้ใจผม เหมือนเดิมนะสาย Peacekeeper ผมลองอันนี้ดีกว่า นี่ มา
We're about to win. Let's take it.
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอเค ไม่ค่อยมีใครเล่น Wraith สายบวกนะผม ไม่ค่อยเจอนะ ไอที่ใช้ warp ไปหาเขาเนี่ยรู้สึกจะมีแต่ผมนี่แหละมั้ง ก็เคยเห็นเหมือนกันนะนานๆที
Frag out. I'm getting hit over here. Frag out. Frag out.
เฮ้ยมันโดนเหรอ
Contact with hostile.
โอ้ยโอ้ย โดนละ โดนมาดิโดนมา โอ้ยโอ้โหพลาด
Making contact with
เอาติด
hostile right here. Contact.
ช่วยผมด้วยนะครับ พี่ไลฟ์ไลน์คาปูชิโน่
Need help.
ต้องมาแล้วแหละถ้าใช้
Airstrike.
ulti ขนาดเนี้ย Oh my god อ๋อสู้คนอยู่ตรงนั้นนะผมดูให้ ไหวไหมไหวไหมโอ้โหยิงกันไม่โดนเลยอ่ะ
Hostile right here.
ยิงไม่โดนเลย ฮิวด่วนฮิวด่วนพี่ ดูให้อยู่ ผมไม่ทันแล้ว เจอ เล่นฮาบอกแล้วฮะ โอเค บีชิปเปอร์มันนะเมื่อกี้ผมว่าสนุกดี อ๋อเออชนะก็ชนะเลยแหละ ดีเขาแหละจะคุม recoil ได้มากแค่ไหนเพราะว่าฮาบอก ในเนี้ยมันคุมยาก ขึ้นกล่องจะได้ ต่อยเลยต่อยเลย โอ้โหอีกทีเดียวต่อยต่อยต่อยโอ้โหไม่ต่อยนะครับผม เฮ้ยคริปโตฝั่งนู้นมันยังเป็นนะเห็นไหมเขาต่อยก่อน แย่แล้วเสมอ อยากให้ผมต้องเอาจริง <coughs> ทำให้ผมต้องเอาจริงแล้ว นะฮะ มาผมจะจัดแล้ว ผมจะไปเอา ของก่อน
Going to explore here.
ไป ไม่โดดลงมานะ โอเคเอาอันหนึ่ง
Got some materials.
ผมเบื่อมากเลยเวลาเจอทีมเมทแบบเปิดกล่องแล้วหยิบมันทุกอย่างนะฮะ <coughs> เธออยู่นี่อยู่นี่
Target over there. A shooter. Throwing thermite grenade.
ค่ะ
Thermite grenade out. Need to recharge my shields.
โดน
Moving in here. Void jumping.
บุกละ เนี่ย
They spotted me. I'm taking. Reloading.
โอ้ยอย่างน้อยได้คนหนึ่งนะครับ
I'm down. Contact with target.
มันชุบแล้วพี่
Hostile close.
โอ้ยทีมผมไม่กล้ามาเลย ทีมผมเป็นพวกไม่กล้าบุกอะ ถ้าหากจะแพ้นะ
Let's go this way.
มาผมหลบแล้วต้องชุบแล้วครับมีกระเป๋าไหม โอเคเขาเล่นเป็นนะคนนี้
Going to phase. I have a feeling someone's watching us.
มาแล้วมา แล้ว
Grenade!
อ้าวโอ้โหไม่ได้ออกโรงเลย ถ้าเจอทีมเก่งๆมาผมว่าทีมผมไม่รอดเมื่อกี้ เอาออกเลยฝั่งนู้น แย่แล้ว ผมไม่เคยเล่นอีวาเลยอะแบบ จริงๆจังๆอะผมรู้สึกปืนมันไม่ค่อยดีอะไหนมาลองกันหน่อยนะหลังไหนเขามี2คนแล้ว ผมขอสักนิดหนึ่ง ก่อนชนะ นี่อย่า มันกดค้างได้ใช่ไหม โอเค กดค้างได้ ป่ะลองไปกดค้างดีกว่า
Throwing thermite grenade. Thermite grenade out. Thermite grenade out. Void running.
ผมวิ่งผ่าไฟได้นี่แหละเหตุผล ที่ผมประชิดตัว ฮ่า ได้หนึ่ง ผมผ่าไฟได้นะครับผม yeah hello มา สวัสดีครับ โอ้มันอีวาทั้งทีมเลยเนี่ยเมื่อกี้เขาซื้อตามผมเหรอ โอเค มาดูสกอร์กันหน่อย ผมว่าจะไม่ น้อยหน้าใคร โอเคโอ้โหน้อยหน้าจิบรอลตาร์งั้นเหรอ เขายืนยิงไกลๆนะผมบุก มา Peacekeeper เดี๋ยว Peacekeeper ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วแหละนะในสำหรับผมนะครับผม ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้เจอ โมซัมบิกครับเจอกันฮะ